สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสระบุรี ได้ดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System ดังนี้ การถ่ายทอดความรู้ การเยี่ยมเยียน การสนับสนุน การนิเทศงาน และการจัดการข้อมูล ซึ่งเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และงานตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร รวมทั้งบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้งานส่งเสริมการเกษตรบรรลุเป้าหมาย เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสระบุรี มีการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรดังนี้ โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร การประชุมคณะกรรมการเครือข่ายสพกและแปลงใหญ่ระดับอำเภอ การพัฒนาสพกและเครือข่ายสพก การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำ จัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกร เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน จัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ยแก่สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน โครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน กิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกษตรหมู่บ้าน โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน โดยมุ่งพัฒนาการผลิตเกษตรอินทรีย์ โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร โดยพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตร และยกระดับการผลิตสู่มาตรฐาน GAP โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร เพื่อพัฒนาและต่อยอดการผลิตด้านการเกษตรให้เหมาะสมตามศักยภาพของพื้นที่ ลดรายจ่าย สร้างรายได้ในครัวเรือน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถประกอบอาชีพการเกษตรได้อย่างยั่งยืน โครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อย เสริมสร้างรายได้แก่เกษตรกร และสนับสนุนวัสดุการเกษตร การปลูกพืชใช้น้ำน้อย สร้างรายได้แก่เกษตรกร โครงการส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์และแมลงศัตรูธรรมชาติ ทดแทนสารเคมีทางการเกษตร กิจกรรมส่งเสริมการอารักขาพืช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรดำเนินการจัดการศัตรูพืช โดยวิธีผสมผสาน โครงการส่งเสริมเคหกิจเกษตรในครัวเรือนเกษตรสูงวัย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่สังคมเกษตรสูงวัย โดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจกรรม สร้างรายได้เสริมจากการประกอบอาชีพในกลุ่มเกษตรสูงวัย